เมนูแม่นายก็มาจ้า เราไม่พลาดที่จะตามรอยละครดังนะจ๊ะ ค่ะ วันนี้มาทำอะไรเบาๆกินกันค่ะ ไม่ใช่กับข้าว <laughs> ของว่างค่ะ ของว่างอ่ะเนาะเบื่อกับข้าวบางทีก็อยากจะหาอะไรว่างๆกิน แต่ขี้เกียจออกจากบ้าน ยังไงก็ต้องออก เพราะว่าต้องไปเตรียมของ <laughs> อีกหนึ่งเมนูนะคะ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะทำเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวของการการจะใช้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนาะอ่ามันเป็นเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวอะคำว่าเมี่ยงอะก็คือมันเป็นการห่อ <laughs> เป็นการห่อแล้วเป็นการกินทีละคำอ่านี่เลยค่ะ การก็จะเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่มาเลย แล้วเสร็จแล้วอ่ะเอามาล้างล้างเสร็จแล้วก็หั่นหั่นเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่ง แผ่นหนึ่งก็จะประมาณนี้ ก็ให้มันได้พอคำอ่ะคำเล็กคำใหญ่แล้วแต่ชอบแล้วแต่จัดเลยค่ะ พยายามตัดให้เท่าเท่ากัน เตรียมไว้ค่ะอ่าเครื่องที่การจะใส่วันนี้ก็จะมีเต้าหู้หั่นเต๋าแบบนี้ ผักที่การจะใส่ก็จะเป็นกุ้ยช่าย แล้วก็มีถั่วงอก เครื่องที่การจะกินเคียงก็จะมีถั่วลิสงคั่ว มีกุ้งแห้ง แล้วก็มีไข่ค่ะ แล้วก็จะมีแคบหมู มีกากหมู แล้วก็สำคัญสุดๆเลย เมนูนี้จะขาดไปไม่ได้เลย ก็คือในส่วนของน้ำจิ้มค่ะ ก็จะเตรียมประมาณเท่านี้ แต่ยังมีอีกนะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ไข่กันใช้ไข่สามฟองนะ เดี๋ยวไข่กันจะเอาไปทอด แล้วก็เอาทำเป็นไข่ฝอย นี่ เอ้ย แล้วน้ำจิ้มมาทำตอนไหน นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะคะ ทำน้ำจิ้มถ้วยใหญ่หน่อยกินกันหลายคนนะคะ การก็จะใช้ประมาณสิบช้อน สาม แปด เก้า สิบ สิบช้อนของการคือช้อนประมาณเท่านี้ก็คือช้อนกินข้าวอ่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ การจะใส่น้ำตาลเอ่อใส่น้ำปลาลงไปสักประมาณสี่ช้อน สาม สี่ ใช้น้ำเปล่าสักประมาณหนึ่งช้อน นี่เท่านี้ค่ะ หลังจากนั้นติดแก๊ส ติดแก๊สใช้ไฟอ่อนเลย แล้วก็คนค่ะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายเลย ใครใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะ เนี่ยค่ะ เดือดๆประมาณเนี้ย เสร็จแล้วการจะใช้น้ำมะนาวค่ะ การปิดแก๊สก่อนกลัวจะช้า อ่า น้ำมะนาวใส่ลงไปสิบช้อนเลยค่ะ สอง เก้า เลี่ยงเม็ดนิดนึง เม็ดเยอะ <laughs> เดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อน สิบอ่ะพอดีเลยที่การตวงไว้ ที่การทำทุกเมนูทุกคลิปเลย การทำกินจริงทุกคลิปนะ <laughs> <laughs> คือกินได้จริงทุกคลิป ค่ะ หลังจากใส่มะนาวลงไปปุ๊บ เราก็มาเคี่ยวต่อค่ะ ทีนี้ก็เคี่ยวให้น้ำตาลละลายเลย ใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆเคี่ยว เมี่ยงจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำนี่แหละค่ะ น้ำยำ น้ำเมี่ยงนี่แหละ มันก็จะมีความเปรี้ยวๆ แล้วก็มีความหอมมะนาว เคี่ยวให้มันเกิดฟองหยาบๆขึ้นมาสักเล็กน้อยเนาะ การจะเดาะเกลือค่ะ เล็กน้อย เพื่อให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้น อืม มันจะได้กลิ่นน้ำมะนาว ใครไม่มีน้ำมะนาวลองปรับดูนะ ใส่น้ำส้มสายชู พอใส่เกลือเข้าไปปุ๊บ รสชาติมันจะเข้มขึ้นมา มันก็จะครบทุกรสเลย ระวังนะ อย่าเคี่ยวให้มันเหนียวเกิน เนี่ยค่ะ ฟองหยาบๆประมาณเนี้ย พอละ ปิดแก๊สเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็เตรียมพริกไว้ค่ะ ปั่นก็ได้ สับก็ได้ อ่า วันนี้ของการปั่นค่ะ อ่า การก็จะใส่ลงไปเลย แล้วก็ลองคนดู นี่ น้ำเมี่ยงค่ะ แบบแซ่บๆแล้วนะ เดี๋ยวการจะรอให้มันคลายร้อนนะ มันก็จะข้นเหนียวขึ้นมา ตอนนี้ลักษณะของมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของน้ำเมี่ยงของการนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมในส่วนของเมี่ยงกันค่ะ แล้วก็เอามากินคู่กัน ตั้งน้ำใส่เกลือค่ะ เตรียมน้ำเย็นมาค่ะ น้ำเดือดๆใส่ถั่วงอกลงไป เนี่ยประมาณเนี้ยลวกประมาณแค่เนี้ยพอ แค่ว่าถั่วงอกอะค่ะ มันมีความสุก แล้วก็หยุดความสุกด้วยน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะ ผักกุ้ยช่ายค่ะ จะหั่นให้ท่อนสั้นกว่าของการก็ได้นะ <laughs> ของการนี่หั่นยาวได้สามีไกลบ้านก็แบบนี้แหละ <laughs> แม่ชอบว่าไง โอ้ย หั่นผักยาวเป็นศอกเลย โอ้ย อะไรเงี้ย เออ เอาเนี่ยค่ะ ลวกพอกุ้ยช่ายสุก อ่า เท่านี้พอขึ้นน็อกน้ำเย็น เราก็เตรียมกระมังน้ำมาแบบง่ายๆเนาะ อ่า เราก็เอาผ่านน้ำเย็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของผักนะ การก็พักให้สะเด็ดน้ำ พักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เมนูนี้ขาดไม่ได้เลยนะ ค่ะ อันนี้แคบหมูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เวลาการทำอ่ะ การจะเจียวไว้ลักษณะแบบนี้ก่อน แล้วการก็เก็บเนี่ยทั้งน้ำมัน ทั้งกากหมูอะค่ะ ก็แช่ตู้เย็นไว้ พอเวลาเราจะกินอ่ะ เราก็เอามาทอดพอมื้อ ก็จะได้ความฟูๆกรอบๆพองๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวการทำคลิปเต็มให้ค่ะ <laughs> ของการสีสันประมาณนี้พอแล้วค่ะ การก็จะตักขึ้น ค่ะ เราก็จะได้ฟูทั้งชิ้น ฟูทุกอนู <laughs> เสร็จแล้วนะคะ การก็จะใช้น้ำมันนี่แหละค่ะ ทอดเต้าหู้ ไม่ต้องทอดให้แข็ง ทอดแค่ว่าให้มันมีความเหลืองๆ แล้วก็มีความตึงๆขึ้นมานะคะ อ่า ให้มันมีความตึงๆเหลืองๆประมาณนี้ค่ะ พอละ หลังจากนั้นค่ะ กุ้งแห้งค่ะ เอามาทอด กุ้งแห้งใช้เป็นกุ้งแห้งฝอย กุ้งแห้งตัวเล็กได้นะ ค่ะ ของการนี่แช่น้ำก่อน แล้วก็เสร็จแล้วก็ซับน้ำให้แห้งค่ะ แล้วก็จะมาทอดให้มันมีความแบบ อ่า หอมๆนิดเดียว เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาขึ้น ทีนี้ก็พักไว้ซับน้ำมันออกให้สนิทที่สุดเลยเนาะ ให้สะเด็ดน้ำมันมากที่สุดเลยค่ะ แห้งแต่อร่อย ลำดับต่อไปนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ <laughs> การก็จะใช้น้ำมันหมูอะค่ะ ที่กันเจียวไว้เนาะ เออ เอามาเคลือบเคลือบกระทะแบบนี้ อ่า ให้เอียงกระทะแบบนี้เลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปนี้ก็ใส่หมดเลย จากนั้นร่อนค่ะ ร่อน ร่อนไข่ เนี่ย เอียงอ่ะ อ่า นี่นะคะ เอียงกระทะหายไปนู่นอ่ะ อ่า พอได้งามนะคะ นี่สวยอ่ะ เออ นี่เลยค่ะ อืม นี่ไง แค่ว่าเราเอาน้ำมันนะ เคลือบเคลือบเคลือบกระทะไว้ แล้วก็วอร์มกระทะให้ดีเลยให้ร้อน ยังไงยังไงอ่ะ กระทะบ้านๆอย่างเงี้ย กระทะเทฟลอนยังอายอ่ะ <laughs> มันร่อน มันร่อน เห็นไหม ร่อนแบบไม่ต้องง้อกระทะเทฟลอนเลยอ่ะ ของการ อ้าว นี่ใจร้อนนิดนึง ของการกระทะบ้านๆนะคะ เห็นไหม ดูความร่อน ทีนี้ก็ทอดให้ได้ตามความชอบเราเลย เอาค่ะ ค่ะ ไข่สุกเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้น ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ ประกอบร่างกันเป็นเมี่ยงค่ะ เป็นเมี่ยงเนาะ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวกินกันค่ะ ค่ะ เครื่องทั้งหมดทั้งมวลค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะ ที่การเคี่ยวไว้ เดี๋ยวกันจะตักให้ดู ประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณนี้ ให้ มีความหอมมากเลย หอมมะนาว ค่ะ ใครอยากจะโรยผักชีซอยแบบนี้นะคะ ให้นี่เลย น่ากินเลย ในส่วนของน้ำจิ้ม นี่ค่ะ ก็จะได้น้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้นะ ค่ะ เตรียมไว้ค่ะ นะ การขออนุญาตใช้มือ เพราะว่าการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เราจะมาห่อเป็นเมี่ยงกัน ไม่รู้ว่าการจะตัดพอดีหรือเปล่านะ ค่ะ ก่อนอื่นการก็จะใส่ในส่วนของกุ้งแห้ง ใส่อย่างละเล็กละน้อย อ่า เต้าหู้สักนิดนึง กินแบบคำพองงามๆ อ้าว อันนี้ ไข่สักกระจึ้งหนึ่ง <laughs> คำไม่ต้องกว้างเนี่ยมันสนุกตอนนี้แหละอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าถั่วอ่ามากชอบมากชอบน้อยแล้วแต่นะนี่ไงความเป็นเมี่ยงไงความเป็นเมี่ยงค่ะแคบหมูสักชิ้นหนึ่งเล็กๆต่อไปก็ขออนุญาตใช้มือหยิบเลยเนาะง่ายดีทำกินเองค่ะแล้วเราก็ใส่ผักลงไปผักก็ตามความชอบเลยถั่วงอกกุ้ยช่ายลวกค่ะแล้วก็จับห่ออ่าอุ้ยได้อยู่เด้อได้อยู่แคบใดๆนั้นระหว่างที่การห่อก็แคบหมูก็กรอบประท้วงประท้วงความกรอบอยู่ข้างๆนั่นไงยังแตกอยู่เลย <laughs> อุ้ยได้อยู่นี่ค่ะใส่ไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยนะโอ้ยคำโตๆเลยจ้านี่ความน่ากินอยู่ตรงนี้โอ้ยมือสั่นนี่ค่ะหนึ่งคำแล้วจ้าเมี่ยงค่ะเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวของการนะคะอุ้ยลุ้นมากเลยขั้นตอนนี้แหละ <laughs> ขั้นตอนห่อนี่แหละค่ะพอเวลาเราจะกินเราก็ใช้ช้อนอะเนาะเออจกตัดตรงนี้ให้มันแตกแล้วก็เอาน้ำจิ้มหยอดลงไปโอ้แล้วก็กินแบบโอ้โหคำโตๆเลยค่ะไปค่ะเออการห่อคำแรกได้แล้วเออคำที่สองที่สามใจกันฟูแล้วแล้วก็จะมีอีกหนึ่งรูปแบบสำหรับคนที่แบบการอย่างเงี้ยเออประดิษฐ์ประดอยใจเย็นไม่ค่อยได้อะค่ะการมีอีกหนึ่งรูปแบบมานำเสนอนะคะการว่าน่าจะโดนใจใครหลายๆคนนะคะพร้อมเสิร์ฟจ้านี่เลยค่ะพร้อมเสิร์ฟจริงๆจังๆมากเลยสองรูปแบบการเสิร์ฟนะเออนี่เลยใครจะเสิร์ฟแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบ <laughs> ค่ะใครจะเสิร์ฟเป็นคำๆแบบอย่างนี้แบบของการก็ได้เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะไม่ใช่กุ้ยช่ายนะคะนี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะแผ่นก๋วยเตี๋ยวเส้นมันแตกอ่ะอ่ะมันก็จะเจาะรูประมาณนี้พอเวลาเรากินเราก็เอาน้ำจิ้มอะค่ะมาหยอดแล้วก็ตักขึ้นเป็นคำแบบโตๆเต็มปากเต็มคำหรือใครไม่อยากจะกินเป็นคำๆนะคะก็มาเป็นแบบจานๆเราก็มีให้เลือกค่ะ <laughs> ไอแบบเนี้ยแบบที่การ happy และประทับใจสุดๆเลยเครื่องแน่นๆจุกๆเลยค่ะหยิบเส้นก๋วยเตี๋ยวมาคือเส้นก๋วยเตี๋ยวอะเราก็หั่นเนาะเออหั่นให้มันเป็นเส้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 นใดๆนั้นนะเส้นก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องนึ่งมาก่อนอ่ะทำให้สุกก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละค่ะมากองกระจุกกระจุกเออกองเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้นะพอเวลาเราจะกินเราก็แค่ตักน้ำยำอะค่ะน้ำเมี่ยงเนาะเออมาราดแล้วก็คลุกคลุกเคล้าเคล้าค่ะได้เหมือนกันค่ะลองทำกันดูนะคะนี่เลยค่ะเมนูของว่างที่อร่อยจริงจังมากมายค่ะอีกหนึ่งเมนูสุขภาพค่ะ